เพิ่นฝันตั้งแต่น้อยน้อยอยากเป็นหมอร้องหมอลำเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นเว้านำแม่ แม่ก็ส่งเสริมเต็มที่ อยากไปไสแม่พาไปเบิด
ถามอีกครั้งถามอีกหนึ่งครั้ง ขึ้น หมอลำมีหลายคณะหรือสถานที่หลายๆทำไมเลือก ที่จะมาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หนูมัก อั่น พี่ก้อย หนูอยาก อั่น เฮ็ดคือพี่ก้อย หนูอยากดังคือพี่ก้อย
โอ้
เอฟ ซี เน็ตไอดอลเพิ่น ก็แม่เบิ่งเพจสาวน้อย แม่ติดตามมาโดนแล้วค่ะ
อ
แม่เห็น
ื ม
บอสเพิ่นปั้นคนให้ดังมาหลายคนแล้ว แม่ก็เลยอยากืให้น้องนี่
อ ม
มามีส่วนร่วมอยู่ในนี้ค่ะ มื้อนี้แม่พาน้องมาฝาก แม่ก็มีหยังมาให้บอสนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้พ่อเพิ่นไปเอา พ่อไปเอามาให้แหน่อยู่ในรถ
ดีใจครับพี่น้องครับถือว่ายินดีต้อนรับนะครับ น้องอุ๋งอิงแล้วก็ครอบครัวของน้องอุ๋งอิงครับ ศิลปิน แต่ละคนที่ไปที่มาสิแตกต่างกันนี่ความ ความ ความเป็นมาเนาะ ครับ
อือ เอาไหว้พ่อ
โอ
ลงไปข้างล่าง้ลูก
โอ้โอ้โอ้
บอกเพิ่นนำ บอกพ่อนำ
ครับ อะไร
ขอบคุณพ่อที่ให้โอกาสหนูเด้อค่ะ ขอบคุณที่ให้หนูมาเป็นส่วนหนึ่ง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนูสัญญาว่าหนูสิเฮ็ดให้มันดีที่สุดค่ะ
อืม ตั้งใจเอา นะครับ ตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ผลงาน บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ เอฟ ซี เฮาได้ชมไปนานๆให้เป็นศิลปินที่สร้างชื่อเสียงให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่าเฮียนนำพ่อก็นำครู ศิลปินรุ่นหลังๆรุ่นลูกรุ่นหลานเนาะนี่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับสิบหกปี ก็ถือว่ามาสมามาอยู่ใหม่ อันใด บ่ดีก็บ่ต้องไปเฮ็ด อันใดบ่ดี อันใดที่บ่ฮู้ก็ต้องถาม ถามนี่ก็คือถามคนที่รู้จักหรือถามคนที่อยู่ก่อน ถามรุ่นพี่ รุ่นพ่อรุ่นแม่ เออ ว่าเฮ็ดจั่งซี้สิถูกบ่หนูเฮ็ดจั่งซี้สิถูกบ่ อืมยิ่งเจ้าของเป็นคนมาใหม่ ก็ขอให้ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานคิดดีทำดีสิ่งที่ดีๆย่อมตามมาเพราะว่าแฟนคลับเพิ่นเบิ่ง แฟนคลับเพิ่นตัดสินใจแฟนคลับเพิ่นชมเพิ่นเชียร์ ขึ้นอยู่นำตัวเจ้าของเด้ บางครั้งพ่อบอก ครูบาอาจารย์เพิ่นบอก แต่ว่าเจ้าของบ่ปฏิบัติตามมันก็เป็นไปบ่ได้หรือบ่บ่ฮอดเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ในชีวิตแล้วก็ตั้งธงไว้แล้วก็ย่างไปหาธง แล้วก็ให้คิดพ้อมื้อแรกคือจั่งมื้อนี้ล่ะอะสมมุติวันแรกอย่างเป็นทางการคือมื้อนี้นี่ ให้คิดถึงมื้อแรกเจ้าของลากกระเป๋าออกมาจากบ้าน หรือความตั้งใจมากับแม่กับพ่อ เราต้องการสิ่งไหน มาแบบไหน อุ๋งอิ๋งในวันนี้กับอุ๋งอิ๋งในวันหน้า อาจจะแตกต่างกัน ฉะนั้นคือให้คิดถึงที่ไปที่มาของเจ้าของ ในเมื่อวันหน้าเราอาจสิประสบความสำเร็จ หรือเราอาจสิโด่งดังได้ก็อย่าลืมผู้ที่อยู่เบื้องหลัง อืมอย่าลืมพ่ออย่าลืมแม่อย่าลืมครูบาอาจารย์ อ้ายชายน้องนุ่งทุกๆคนหรือผู้ใดที่มีส่วนผลักดันเฮ็ดให้เรามาถึงมื้อนี้ได้ ให้ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานเด้อให้ประสบผลสำเร็จในชีวิต อ่าพ่อก็มีหน้าที่ผลักดัน เอ่อสั่งสอน ให้ลูกเต้าน้องนุ่ง ได้เดินทางสายนี้ สิ่งไหนที่ นอกกรอบหรือพ่อคิดว่าบ่ถูกต้องพ่อก็สิบอกบ่ให้เครียดให้พ่อเดะ
ค่ะ
อ่าหรือ ก็สิฝากไว้นำแม่ติ๋มนั่นล่ะ เออยามไปเวลาไปงานไปหยังแล้วก็เบิ่งนำกันบ่มุมสายตาพ่อดอก ตั้งใจประสบความสำเร็จเฮงเฮงปังปังดังดังเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ